บัดนี้ ให้ฟังก่อนบนบันพันนา องค์ราชา พญาเทน ในเมืองแม้นแดนสวรรค์คุณ เทวดาเอ๋ย เทวดา สาธุพ่อพญาเทน ผู้เพิ่นนำปกป้องไพศาล ไว้ ลูกขอวอนขอไหว้ ถวยขมาบูชา ทาน ที่ประทาน หยาดฝนหำลงหลังพื้นในเด้อไทย
ซึ่งในการแสดงในชุดนี้นะคะ
ให้
การแสดงที่1นะคะเป็นการเปิดม่านการแสดง
สูงเย
การแสดงที่ 2
ชื่อชุดว่า
็น
อาศิรวาทพระบารมีเทิดสดุดีองค์วิสิตศิลปินครับ
ให้ สูง เย็น
และชุดที่3เป็นการฟ้อนกองตุ้มไหว้ศาลปู่ตานะคะ
การแสดงชุดที่ 4 เป็นการเซิ้งบั้งไฟครับชุดที่ 5 จะเป็นวิถีการทำนาปลูกข้าวครับและสุดท้ายจะเป็นการเต้ยลาครับ
ผู้แสดงทั้งหมด32ท่านด้วยกันค่ะ
โอ้เฮา ปองคงเฮาโอ โอพุทโธนะโมไสเก่า นบขึ้นเจ้าภูเขาจอมฟ้า มา มวนมาบนบังไฟ สะอ่อนหลายบังไฟจุดถวย ยามยามย้วยถวยแขนเทิงฟ้า โอ้โมขาอยู่ซุ่มกินเย็น โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ โอ้เฮาโอ้พอเสิงเฮาโอ ฝนตกมาชาวนายิ้มแป้น สมใจแม่นหน้าซื่นตาบาน สุขสำราญที่ใจร่มรื่น
เหลือเวลาอีก 1 นาทีนะคะ หากการแสดงยังไม่จบก็สามารถที่จะแสดงแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนนะคะไปด้วยได้นะคะ
เย็นชื่นอุดมสมบู รณ์
ใช่ครับและเราจะได้
เชิญเด้อคุณพี่น้องทุกบ้าน
ชมการแสดงอย่างเต็มรูปแบบที่ บริเวณเวทีกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในจุดนี้เพื่อ
มาเที่ยวงานบุญบังไฟเฮา
ไม่ให้ถูกหักคะแนนนะครับ
ขีดของเก่าบุญบังไฟลาน กำไฟบ้านทางโน้นทางลูก
ตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วนะคะ
มาชุมนุมแห่บังไฟใหญ่ คือเกียงไกลไปทั่วโลกา ไปได้มาม่วนชื่นสำราญ จิตเบิกบานโยโย่ยิ่งยิ่ง ประเสริฐสิ่งฟ้อนทำเสียงก่อน
ตอนนี้
แก้วคนโอนขอให้รวยเงินล้าน
เลย 5 นาทีแล้วนะคะรบกวนท่านค่อยๆรำแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนนะคะเพื่อที่จะรักษาเวลาเดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดนะคะจุดที่เวทีใหญ่นะคะมีการแสดงแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งนะคะที่เวทีกลางนะคะ
ขอให้พาอยู่สุขสำบาย พี่น้องยิ่งตายทุกคนเฮานี่ โอ้เฮาโอ้เฮา
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่มีชุดว่าลูกพระธาตุสีดาจากองค์การบริหารส่วนตำบล
คือขบวน
คูน้ำหล